ก็เป็นแผลได้หมดอยู่ดีอ่ะ
ไอ้เหี้ยเจงนะ
เออบอกไปแล้ว
สงครามโลกของมึงเหรอ
รอรอก่อนรอก่อน
ไอ้เปิดอยู่ไหนวะเติมเกาะหน่อยดิ
ไอ้เปิดนั่งไอ้เปิดนั่งเอ็มแปด
เลยเอาเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ว้าจะพัง กูเองปืน โทษทีพี่เห็ด ดันไปเลยดันไปเลยเดี๋ยวพิงกำแพงเล่นให้
เอาเพื่อนมาชุบเอาเพื่อนมาชุบเอาเพื่อนมาชุบ
เอ้า ตีนกูอะ หลังป่ะพี่เห็ด
เปิดข้างหลังเปิดข้างหลังเปิด
ยิงดิยิงดิ
เดี๋ยวกูเอง
ล้มปะเออ
เล่นเองเล่นเอง
ทำให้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 หลบหลบหลบ
นี่มึง
ปล่อยพี่เหนียว พี่เหนียวไป
เฮ้ย
โอ้โห โดนไม่โดนนี่กูโดนน้ำพุ่งไอ้เอ้ย
ไปพี่
ไปยัดจะสองคนพอ เอ้ยในร้านงัดยังอ่ะ
ไอ้ตู้นี่ตัวงัดตู้ตู้นี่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 
หมวกขาวหมวกขาวหมวกขาว
เออตายแล้วผู้หญิง
มาเพื่อนสวยสวย
งัดยังงัดยัง
ยังไงคนหัวน้ำเงินอ่ะ
คนหมวกขาวอยู่ไหนอะ
อ๋อ
เฮียออก NTR ออก NTR ได้ของแล้วออกออกออก
ไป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 มูมู
ไปเลยไปเลย
เออเห็ดเห็ดอยู่ไหนวะ
วิได้ครีมไอ้เหี้ยคนนี้มือชอบจริงๆ เหี้ยกูก็ว่าแล้วไอ้สัตว์ใครยิง
ออกเลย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 
ซ่อมรถอยู่ซ่อมรถอยู่
พี่เจ๊หนึ่งแผลตาย
ไม่มีอะไรเคลียร์แล้ว ทายาให้เขาแหละ
อ่า มึงทา
มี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 เบตาดีนอะ
นานทาเบตา